ครับสวัสดีครับผมเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับผมรุณพาเทสฟิชชิ่งไทยใหญ่นะครับสวัสดีนานาเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมเจอกับผมเหมือนเดิมผมพามาอยู่ที่เขื่อนแม่กวงอุทุมธารานะครับ มาฝั่งพระพายแล้วครับผมวันนี้เรามามีแดด ค่อนข้างร้อนเลยนะครับผม เรามาลองหมายใหม่แล้วครับหมายนี้ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับผมหมายตรงนี้ตรงหน้าพระพาเลยครับผมตรง สปินเวย์เห็นไหมเห็นสปินเวย์ไหม อ่าตรงนี้เลยครับผมอ่าคราวที่แล้วที่ผมอยู่ก็อยู่ตรง ที่คลิปที่แล้วนะเห็นไหมอ่าอยู่ด้านนู้นครับผมตรงเต็นท์สีส้มนะครับผม อ่าตรงนู้นเลยอ่าคราวนี้เราก็ย้ายมาตัวอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ลำบากนิดนึงนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับนะมันเป็นหินเป็นอะไร อ่าตอนนี้เราก็มาถึงถึงแต่เช้าแล้วครับทำเต็นท์ทำอะไรอยู่ครับผม อ่าถึงตั้งประมาณสักสิบโมงตอนนี้เที่ยงแล้วครับเพิ่งลงไม้แรกไปนะครับผมอ่าโอเคเราไปลุ้นกันผมจะอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งคืนนะครับผมวันวันนี้นอนตรงนี้ครับคืนนี้นอน แล้วก็เป็นครึ่งวันกับอีกวันครึ่งครับผม กับอีกหนึ่งคืนนะตอนกลางคืนนี่เห็นเขาบอกว่าไม่ค่อยกินนะครับผมแต่เราไม่รู้นะเดี๋ยวคืนนี้ ลองดูว่าจะโอเคไหมจะกินไหมโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับผมแล้วก็ที่เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิม อ่าเหยื่อที่ใช้ก็ของ พาเพลินเหมือนเดิมครับลำบมถล่มไม้ลำหอมจอมป่วนแล้วก็ลูกตาลบานปลายแล้วก็จะมีกะทินิดนึงครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่าไอไม่ใช่ไม่ใช่กะทิไอมะพร้าว มะพร้าวของพาเพลินนะครับผม ใส่ไปครึ่งถุงนะครับผมอ่าอันนี้เราใช้ไปคราวที่แล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ใส่ใส่ไปหมดแล้วนะครับ โอเคแล้วก็จะมีขนมปังนิดนึงนะครับขนมปังยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมแล้วก็มีไฮเกต อ่าเราเพิ่มเข้าไป เพิ่มตอนนี้เพราะเราไม่ได้ใช้กะทิครับผมได้ใช้มะพร้าวแทนนะครับกะทิไม่ได้ใช้คราวที่แล้วใช้กะทิส่วนมากแล้วเราไม่ได้ใช้มะพร้าวตอนนี้ มีมะพร้าวเราก็ใช้มะพร้าวแทนนะครับผม โอเคเราไปลุ้นกันเลยว่าจะได้ตัวไหมนะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันเลยเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นะครับผมเพราะว่า ดูท่าทางนี่เหมือนเหมือน จะกดครับโอเค ตัวแรกของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวนะ กินหลังเล็กครับไม่ทันถ่ายครับหลังนี้ครับหลังแรกเลยครับหลังเล็กครับผม อันนี้นะครับ สวยอยู่ครับไซส์สวยครับ ดูกันนะ คัปเปอร์คัปเปอร์เราอยู่นู่นไม่เป็นไร จับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไงเนี่ย ว้ายสวยครับเห็นไหม เฮ้ยไซส์ใหญ่อยู่ครับผม ไม่ถึงโล ประมาณแปดขีดเจ็ด แปดเก้าขีดได้ครับนะครับใหญ่อยู่ครับโอ้ยเต็มปากแล้วครับผมเห็นไหม โอ้โหตัวแรกของของเรามาครับไม้แรกครับตัวแรกครับผมหมานแล้วครับได้ปลาหมานครับผมหมานหมานครับผม โอเคครับรุ่นต่อครับไม่ทันตั้งไว้แล้วก็ตั้งไว้แต่ว่าไปกดไปทางนู้นก็ไม่ทันครับ ปลามันกินคันเล็กแล้วมันกินใกล้มากครับแล้วมันก็ ถ้าเกิดไม่ เมามาหันกล้องนี่ไม่ได้แล้วครับโอเคครับผมโอเคดูต่อครับ สวยครับปลาหมานมากครับหมานหมานครับผม ครับผมเยี่ยมครับ มาอีกตัวแล้วครับตอนนี้กำลังเยอะครับผม กินคันเดียวกันนะครับเพิ่งตีลงไปครับ เห็นไหม คนเดียวครับลำบากนิดนึงครับ เห็นไหม เห็นเห็นเห็น แล้วเพิ่งตีลงไปครับไม่ถึงห้านาทีเลยครับ โอ้ย สวย มาอีกตัวครับผม มันๆครับอืม เห็นไหม คันเดียวเลยครับผม กดไปสองครับ เดี๋ยว นะ เฮ้ยสวยครับอืมสองตัวแล้วครับหลังนี้ครับเห็นไหมเพิ่งตีลงไปครับ เหยื่อของเรา เห็นไหม โอ้โห สุดยอดครับ มาครับฝากแล้วครับอาหารของพาเพลินนะครับผมตอนนี้เอียงนิดหนึ่งกล้องไม่เป็นไรเนาะ เต็มปากครับ อ่าโอเคครับตัวที่สองมาแล้วครับผมไม้แรกนะยังไม่เปลี่ยนนะครับเพิ่งปลามันกดไปเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนลงไปนะครับไม่ถึงห้านาทีครับกินต่อครับสงสัยมันอยู่ตรงเนี้ยโอเคมันมาครับผมลุ้นต่อครับ โอเคอย่างน้อยเราได้สองตัวแล้วผมมาครับ ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนเออจะเที่ยงจะบ่ายโมงครับผม เที่ยงประมาณเที่ยงห้าสิบครับตอนเมื่อเช้าเราลงไม้แรกตอนสิบเอ็ดโมงครับผมตอนนี้ ตอนนี้เกือบสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศค่อนข้างดีครับลมนิดๆลมนิดๆแล้วก็แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับมีลมครับ แต่กดไปสองตัวแล้วครับผมอ่าบรรยากาศครับ อ่าตรงสปินเวย์ครับตรงนี้นะครับเห็นตรงแท้งน้ำครับว่าสปินเวย์แต่อยู่ตรงนี้ครับตรงร่องตรงนี้เลยครับตรง ที่เขาอยู่ตรงนู้นใกล้ๆครับที่เขาชอบลงโฟดลงนะตรงที่เขาตรงนั้นมอไซค์ถึงถึงเลยนะครับสบายนะครับถ้าเป็นมอไซค์มานะครับ แต่ของเราต้องเดินลงมาข้างบนข้างเหนื่อยนิดนึงครับ แต่ก็โอเคครับกดไปสองแล้วครับได้ตัวสองเป็นปลานิลนะครับผมไซส์ไม่ใหญ่นะ สองตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งได้ครับอืมโอเค ลุ้นต่อครับ อ่าเย็นนี้เราก็ มาแล้วครับผู้ช่วยมาก็ได้เยอะแล้วครับผม ตัวที่สามครับมาแล้วครับโอ้ย พ่อปากกินเหอะวันกันกับหลังนี่เห็นแล้วเฮ้ย
ขอบคุณขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณโอ้รู้ละ
อ่านี่เยื่อป่าเลยวะ
ผมมาถึงนี่อ่ะเมียรู้ตัวแล้วล่ะ
เอ
ผมเบาๆสุดแล้วนะ
อ มันหวันกันนี่หรอ มันคือป่าพอเยื่อป่าจะได้ไปถึงปุ่นก่อนพอแล้ว พอแล้ว
ก็ตกเกาตีไว้
ว่าไปเลยป่ามันไปนักปุ่นอ่ะเยื่อป่าเออเสียดายเฮ้ย โอเคครับผม ไม่ได้ตัวครับ ไม่เป็นไร
ไม่อะไรเออ
เราเราเราอุตส่าห์จะไปเปิดคลิปอยู่พอดีเลยครับว่าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามีผู้ช่วยแล้วเด็กผู้ช่วยอย่างนี้ของของต้องต้องไล่กลับแล้วครับกลับไป
เออใจเย็นๆแก ของมันน้อยลงไปอ๋อ
เออคอเลยน้อย
ของมันเหนียวอ่ะ
มาเนี่ยอ่ะพอแล้ว
น้อยเดียวห่อเนี่ย เบอร์เบอร์อย่างเบอร์สามเบอร์สี่
เปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วนี่ครับ
ของมันน้อยลงไป
โอเคครับไม่เป็นไรอ่ะตัวที่สามหลุดครับ
เอาใหม่เอาใหม่
พอดีผู้ช่วยเรามาสองเลยนะครับผม นายโยกับน้องตี โอเคไม่เป็นไรครับ รถต่อครับกำลังจะเปิดคลิปถ่ายอยู่พอดีแล้วก็กดพอดีเลยตอนเยอะพอดีเลย เพราะเรามาอยู่ข้างบนนี่ไงผมมาอยู่ข้างบนว่าจะถ่าย กำลังตั้งกล้องจะถ่ายหรออ่าโอเคครับผมไป ลุ้นต่อครับไม่เป็นไรครับตอนนี้กำลังไม้สองครับไม้สองกดไปหนึ่งตัวก็หลุดแล้วครับ ไม่มีฝีมือครับนายโยไม่มีฝีมือครับผม
ได้
โทรศัพท์ดับไปเหีย
ผมว่าไหนนะ
ตอนทำบ้านไทยก็ได้ครับ เปลือนะ เปลือ ตอนตอนมันกดนี่มาหันเห็นแล้วก่ะ
บหัน
เออแต่ที่กดไอ้ไทยไว้อยู่นะ
อันนี้เครื่องนี่มันเป็นเรื่องนี้ไง
อะไร กำลังโอ้ย ทันเหรอ โอเคมาแล้วครับผมกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่ออยู่นะครับผมตอนนี้ห้าโมงเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บกินปั๊บแล้วนะครับผมโอ้โหไซส์สวยครับประมาณ เกือบโลเหมือนกันเจ็ดแปดขีดโอเคครับโอ้ยเป็นกดเป็นครั้งที่สี่นะครับได้ตัวที่สามนะครับผมวันนี้ทั้งวันโอเคครับผมลุ้นต่อครับยังไม่หมดเวลายังไม่หมดครับผมโอเคครับฝากด้วยครับ อาหารของข้าวเพิ่นนะครับผมโอเคครับผมสวยครับลุ้นต่อครับผม จัดการเต็มปาก ครับผมสวัสดีครับเช้าวันของวันที่สองนะครับผมวันนี้ มาบรรยากาศค่อนข้าง สวยเลยวันนี้นะเมื่อวานสรุปแล้วกดไปแค่สี่แล้วได้ตัวแค่สามเองนะครับผมตอนกลางคืนก็ น้องตีมัน ตกทั้งคืนนะไม่ได้ปลาเลยครับไม่ไม่ตอดไม่กินเลยครับไม่กดเลยเมื่อคืนก็ไม่ได้เลยนะครับผมมาในว่ามาเช้าในตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับลงไม้แรกไปแล้วครับผมวันนี้ลุ้นต่อ คิดว่าคงคงเข้าดีนะวันนี้นะโอเควันนี้ก็เช้านี้เราก็จะเผาปลาครับผม เมื่อวานก็เผาไปตัวนึงละวันนี้ก็เมนูเช้านี้ก็เผาปลาอีกตัวนึงโอเคไปเราไปทำกับข้าวกินกันเลยครับผม ปิดแล้วปิดแล้วก็ มันผมสู้ โอ้อ่านี่เบอร์เฮ้ย
รู้ดับ
หลุดไปละ หลุดหน้านี่ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย อ่ะถ่ายคนอยู่แล้ว
อืม
เอ๊ได้ปลาบ้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม วันนี้กดเป็นครั้งที่สามแต่ได้ตัวแค่สองตัวเป็นปลาบ้าทั้งสองนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับแค่นี้ครับ โอเคลุ้นต่อไม่เป็นไรครับไม่ทันถ่าย <laughs> ลืมกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว สวิงหน่อยก็ได้แล้วกัน
เออเออเอาของให้มาก่อนนะ จะไปเข้าตอกา
เดี๋ยวไปให้มันเข้ากันเยี่ยปางอีกนะเดี๋ยวเย็น
ไป
เย็นเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวใหญ่ ลากขึ้นมา
เออ เอา
โอ้โห
ให้มาสักที
อาจจะมาได้โอ้มันเล่นแต่เจ้าแล้วเหรอ มาไปทางกล้องไม่กี่ กี่โมงวะสิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่ง ประมาณประมาณ
ประมาณมาแล้วครับผม เห็นไหมต้องโชว์ไหมออกโชว์สักหน่อย เอ๊ะกว่าจะมาได้
ว่ามา
โอ้เต็มปากครับ ปากบน ไซส์เดียวกันหมดเลยครับประมาณเจ็ดแปดขีดครับ ปลาแรกของวันนี้ครับผมโอเคครับมันมาครับผมนี่ ปากบนครับโอเคครับผมมาดูต่อครับ ฝ่ายได้ช็อตเยอะครับ
แล้วครับ สุดท้ายก็โดนแล้วครับรอบเย็นรอบบ่ายครับ
อันนี้นั่น
เพลงไอ้ไปไหน
ดีคุณเสียบคุณ โอ้โห
รู้ไหนมา
หลอกมันหมุนตัวอยู่ได้ พูดพูดพูดเสียบไปจริงเออนั่นถอกก่อนก็ได้ถอกออกเลย
อันนี้ก็ได้อ่ะ ปลา
อืมถอกออกบน
อืม มา
เข้าห้อมของมันเนี่ยเข้าห้อมเนี่ยห้อมเบ็ด
บะเข้าอ่ะ
ลอกเสร็จละมันเหมือนดีเลย
อันไหนนะ
อืม
อ๋อนี่ล่มมีเสียง มา โอ้
ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออทำหน่อย เออ นี่นะครับ
โอ้ยใส่ใหญ่ๆโลกว่าแน่นอนเนี่ย จะถ่ายไหมตอนสักอ่ะ
ถ่ายกันถ่ายไว้
เฮ้ย gripper อยู่ไหนวะ บัฟเฟอร์บัฟเฟอร์ป้าละ โอ้ตัวที่สองของวันตัวนี้ใหญ่ โลกว่ามีแน่ เต็มปาก นะสวยไหม โอ้โหใหญ่ครับตัวเนี้ยประมาณโลกว่าได้ครับโอเคเต็มปากเห็นไหม
อืม
โอเคครับฝากนะครับโอ้อาหารของพาเพลินเขาวันที่สองกดเป็นครั้งที่สองเองนะครับ กดเป็นครั้งที่สามแต่ได้ตัวแค่สองครับผมโอเคครับ ไปต่อครับผมกำลังบ่ายอยู่ครับไป เฮ้ยพระท่านไทยครับอยู่คนเดียว กินคันเล็กครับ เป็นตัวที่สามของวันหน้าผมกินตอนบ่ายจริงด้วย ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ เห็นไหม ไซส์ประมาณครึ่งโล มีครับมี แน่นอนครับ เป็นตัวที่สามของวันครับผม กดเป็นครั้งที่สี่นะตัวแรกไม่ได้นะ กดสี่ได้สามนะครับผมเพิ่งตีลงไปครับเพิ่งเปลี่ยนไป ตอน สองโมงครับตอนนี้สองโมงครึ่งครึ่งชั่วโมง ตะกอยังไม่แตกเลยครับผม นี่ครับเต็มปากครับ gripper เราไม่เอามานะมันเลย gripper อยู่นู่น นี่ครับ โอเคครับผมโอเคลงต่อครับ โอเคไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะกลับแล้วละห้าโมงกว่าแล้วครับผม สรุปเมื่อวานก็กดสี่วันนี้ก็กดสี่ได้สองวันกับหนึ่งคืนได้แค่ ได้แค่หกตัวเองนะครับเมื่อวานก็ได้สามวันนี้ก็ได้แค่สามเองนะครับผมโอเคอย่างน้อยมันก็มันก็กินอยู่นะครับผมเพราะว่าเราไม่เคยลงหมายนี้นะครับเราไม่แล้วก็ยังไม่ได้เคยบ่มไว้ไม่มีใครมาลงเลยครับเราลงครั้งแรกด้วยครับ อ่าก่อนที่เราจะมาลงพี่พี่ยุทธบอกว่าได้เอาอะไรนะเอา ขี้และขี้หมูมาลงให้ก่อนวันหนึ่งแล้วก็เราก็มาเลยก็ได้แค่นี้ครับผมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแก้มือใหม่เนาะอ่าโอเคแต่อ่าฝากไว้ครับอาหารของพาเพลินนะครับลำบมถล่มไม้ลำหอมจอมป่วนลูกตาลบานปลายของพาเพลินครับเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับผม